โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปไปเลย เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะทุกคนซึ่งวันนี้นะคะก็มาอยู่กันในคลิปที่แบบว่าบุ๋มจะมาทำการทดลองตามคลิปใน TikTok นั่นเองนะ หรือว่าตามคลิปที่บุ๋มได้ไปเห็นมาจากแบบว่าพวก YouTube Short อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็มาดูกันว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่านะ ก็อันแรกนะคะทุกคนที่บุ๋มไปเห็นมานะเขาทำการเหมือนเอา creeper ไปไว้ในกระจกนะคะทุกคนมาดูกันว่ามันจะทำได้หรือเปล่า อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็จะมีวงจร redstone เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็คือจะเป็น redstone แล้วก็มี piston นะคะ มีผนังประมาณนี้ จากนั้นนะคะทุกคนเราก็จะทุบตรงนี้ลงไป แล้ววางเป็นรั้วปึ๊บ แล้วก็ปิดด้วยพรมนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ชึบ ชึบ แล้วก็ฝั่งนี้ ชึบ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ตามด้วย slab ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะวางรั้วตรงนี้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ creeper เข้าไปนะคะทุกคน โอเค ในคลิปเขาใส่ไป2ตัวนะคะ อันนี้ไม่ใส่ได้แค่ตัวเดียวแฮะ โอเค ตัวเดียวก็ตัวเดียว <laughs> จากนั้นนะคะทุกคนเราก็วางกระจกข้างบน พร้อมกับเตรียมตัววาง piston นะคะ บุ๋มก็จะวาง piston ให้มันหันหน้าลงนะคะ โอเค แล้วก็ปึ๊บ <gasps> ยังได้อยู่ทุกคน แล้วก็ใส่กระจกอีกปึ๊บ เรียบร้อย นี่นะคะ อ้าว ทำไมน้องขึ้นมาได้ เราปิดไม่ทันเหรอ เดี๋ยว เอาลงไปใหม่ดิ วาง slab นี่ ได้แล้วค่ะทุกคน โอ้โห เป็นไง เราสามารถเอาน้อนไว้ข้างในกระจกได้แล้วนะคะ <laughs> โอเค ไปอย่างต่อไปกันดีกว่าค่ะ โอเคนะคะ อย่างต่อไปที่บุ๋มจะมาทำการสร้างให้ทุกคนดูนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเตาผิงแบบสามารถเปลี่ยนสีไฟได้ค่ะ ก็ให้เราทำการทุบตรงแบบนี้ออกไปก่อนนะคะ แล้วเราก็จะวางเป็น Netherrack นะคะ แล้วก็ Soul Sand แบบนี้เลย จากนั้นก็วางตรงนี้มาแบบนี้นะคะ เป็นล้อมๆแบบนี้ แล้วก็เราก็ใช้เป็นกระจกแผ่นนะคะ ทุกคน วางเป็นเหมือนที่กั้นอะไรอย่างนี้นะ แล้วเราก็จะวางเป็น dispenser ข้างบนนะคะ ให้มันหันหัวลงมา โอเค แบบนี้นะคะทุกคน จากนั้นเราก็วางตรงนี้ไปเหมือนเดิมปึ๊บ วางกระจก แล้วก็วางอันนี้ไปรอบๆนะคะอุ้ยแต่ <laughs> บุ๋มนี่ก็วางผิด แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดข้างบนไปแบบนี้ โอเค จากนั้นเราก็มาเริ่มทำวงจรข้างหลังกันเลยนะคะทุกคน เราก็จะใช้เป็นสิ่งที่เรียกว่า sticky piston นะคะ วางให้มันเข้ามาแบบนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยค่ะ ก็คือวางข้างหลังของน้อน เป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็วางเป็นบล็อกคอร์สข้างบน ปิดมา ชึบชึบแล้วก็แบบนี้ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ ตรงนี้ก็ทุบออกไป เดี๋ยวนะ มันจะเห็นบล็อกแบบนี้นะคะ ทุบแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าเราจะได้วาง ผง redstone แบบนี้ได้นั่นเองนะคะ มาแบบนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ จากนั้นแล้วก็ใช้คันโยกนะคะทุกคน มาวางตรงนี้ จึ๊บ จึ๊บ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบุ๋มลืมไปเลยก็คือ ในไอเนี่ยเราต้องใส่ไฟแช็กเข้าไปด้วยนะคะ เสร็จแล้ว ลองดู อันนี้มันไม่ถึงหรือเปล่าเนี่ย นี่แบบนี้เลยค่ะ ฝั่งนี้มันไม่มาอยู่นะทุกคน บุ๋มว่ามันมีอะไรผิดพลาด เพราะว่า <laughs> บุ๋มวางไอ้นี่ไม่ตรงกันไง แต่ต้องขยับมาอีกนิดนึง ไอ้นี่ไม่ถึง จึ๊บ นี่ เห็นไหม แล้วก็สามารถปิดอันนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีนี้ได้ค่ะทุกคน โอ้โห easy มากเลยอ่ะ ทำพร้อมกันได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ <laughs> น้อนจะพังนะคะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ ไปอันต่อไปกันดีกว่า อันต่อไปนะคะ บุ๋มจะลองดูนะมันจะได้หรือเปล่า แล้วก็เอา sugar block สีไหนมาก็ได้นะคะทุกคน พร้อมกับ เดี๋ยวเราจะลองปลูกเป็นต้นไม้แล้วกันนะ มาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างที่ได้หรือเปล่านะคะทุกคน มันจะเป็นทางลงลับอะไรอย่างนี้ เราทำไว้แบบนี้เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็ทุบลงไปค่ะทุกคน แต่ <laughs> ลืมไปว่าข้างล่างมันไอ้นี่ อ่ะ สมมุติว่าประมาณนี้ แล้วเราก็วาง sugar block ไปค่ะ เดี๋ยวนะ วางให้มันหันหัวขึ้น แบบนี้นะคะ แล้วยังไงต่อใช่ไหมคะ แล้วจากนั้นเราก็มายืนอยู่ตรง sugar block เดี๋ยวนะ ขอลองหน่อย แล้วก็เปิดชึบ แล้วก็ลงไป อุ้ยได้ค่ะ เฮ้ย แต่ตอนขึ้นมันขึ้นไม่ได้นะคะ ต้องทำการเปิดก่อน แล้วก็โดดปุ๊บ อ่ะ ไม่ทัน <laughs> ต้องหาทางขึ้นไหมวะเนี่ย มันต้องขึ้นไปตอนที่มันเปิดหัวอยู่นะคะ เดี๋ยวลองดูใหม่นะ ตอนลงอ่ะมันลงได้เลยทุกคน ดู ชึบ ปึ๊บ น่ะ เห็นไหม เฮ้ย เป็นทางลงลับได้นะคะ โอเค อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องจริงอะฮะ ต่อไปบุ๋มเห็นอีกอันนึงที่เขาชอบเอามาทำกันก็คือจะเอาเป็นบล็อกน้ำผึ้งมานะคะทุกคน ก็ใช้บล็อกน้ำผึ้งแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้แล้วเราก็ขึ้นมายืนบนน้ำผึ้งนะคะทุกคน แล้วก็ใช้คำสั่ง set block นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ sweet berry ปึ๊บ นี่ได้แล้วค่ะทุกคน อารมณ์น้องก็จะหน้าตาเหมือนกับสับปะรดอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็สามารถปลูกให้น้องอันนี้ แล้วก็เก็บผลผลิตเห็นไหม มันก็จะมีความเหมือนมากขึ้น อะไรอย่างนี้ค่ะ อันต่อไปนะคะทุกคนเขาทำการทำอะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะลองดูก่อนมันจะได้หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทำประตูมิติก่อนเลยนะคะ โอเค ทำแบบนี้แล้วนะคะทุกคนต่อไปเราก็จะใส่บล็อกอะไรสักอย่างเข้ามานะคะ เดี๋ยวนะทุกคน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มันต้องสูงขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> โอเค ไม่รู้ไม่ชี้ แล้วก็จะทำแบบนี้ขึ้นมา อือฮึ โอเค แล้วก็ใส่ตรงนี้ไปเป็น ทับซัมมอน โอเค ทุกคน มาลองดูกัน บุ๋มลองมาตั้งนานแล้วไม่ได้สักที <laughs> เรามีต้องได้แล้วนะ ชึบ นี่ เฮ้ย ทุกคนทำได้จริงๆด้วยค่ะ โห เป็นไง TNT หายวับลงไปกับข้างล่างนะคะ <laughs> โอ้โห โอเคมาไปอันต่อไปกันดีกว่านะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เราต้องใช้เป็น Honey Block นะคะ ก่อนอื่นเลย ก็เอาสูงประมาณนี้ วางแบบนี้มานะคะ แล้วตรงกลางเนี่ยเป็นบล็อกอะไรก็ได้ เอาไว้แบบนี้ก่อน จากนั้นเราก็หาเป็นรางรถไฟมาค่ะทุกคน ปึ๊บ แล้วเราก็เอา เขาเรียกว่าอะไรนะ รถรางนะคะ ใส่เข้าไปแบบเยอะมากๆ โอเค น่าจะเยอะแล้วมั้ง ต่อไปแล้วก็ทุบรางออกค่ะ ปึ๊บ แล้วก็เอาวันนี้มาแบบนี้ จากนั้นก็ ลงไป ไม่เห็นได้เหมือนของเขาเลยอ่ะทุกคน <laughs> มันน้อยเกินไปเหรอ เดี๋ยวบุ๋มลองใหม่นะคะ
2,000 years later.
ไม่เห็นได้เหมือนของเขาเลย อ้าว บุ๋มวางไว้ตั้งเยอะทำไมมาแค่เดียว เฮ้ย โอเค จากนั้นนะคะ แล้วก็ทำการทุบไอ้นี่ออกแบบนี้ แล้วเราก็ทุบเอานี่เข้ามา ไหนลองเข้าไปใหม่ ปึ๊บ อ้าว ไม่เห็นได้เหมือนของเขาเลยทุกคน ของเขามันจะกลายเป็นวงกลมอ่ะ โอเคค่ะทุกคน เมื่อกี้บุ๋มลองในMinecraft Bedrock Edition แล้วมันไม่ได้นะคะ แต่ว่าบุ๋มได้มาลองใน Minecraft เวอร์ชัน Java Edition มันได้ค่ะทุกคน มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงมา เฮ้ย ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่รางรถไฟเข้าไป พร้อมกับรถรางของเรานะคะ แบบนี้ อ่ะ แล้วก็ อุ้ยตาย <laughs> แล้วเราก็ใส่เข้าไปให้เยอะๆเลยนะคะ ใส่เข้าไปเลย โอเค ได้เยอะมากๆแล้วนะคะ ต่อไปก็ปิดแบบนี้ แล้วเราก็ลองลงมา โอ้ เสียงมันไอ้นี่นิดนึงนะคะ แต่ว่ามันไม่เป็นวงกลมเหมือนของเขาอ่ะ ผมไม่รู้ต้องทำยังไง โอ้ เกือบได้แล้วค่ะทุกคนเห็นไหม มันจะอยู่ด้วยกันแบบกลมๆอ่ะ แต่ว่า <laughs> มันไม่สำเร็จนะคะ <laughs> เดี๋ยว ทำไมน้องวิ่งไปไกลจังเลย เอ้ย เดี๋ยว เราอาจจะทำให้มันไอ้นี่ได้ในตรงนี้ ทุกคน บุ๋มว่าความพยายามบุ๋มมันยังไม่สิ้นสุด <laughs> พยายามให้มันได้ โอ้ยนอน นี่เกือบแล้วค่ะทุกคน น้องไม่น่าจะกลมง่ายนะคะทุกคนดูท่าแล้วโอเคก็ตามนั้นนะคะทุกคนปรากฏว่าถ้าหากเราลองทำในคอมมันอาจจะได้จริงๆนะคะแต่ว่าถ้าหากทำในมือถือก็ไม่ได้หรือว่าใน Minecraft Windows 10 ไม่ได้นะคะอันต่อไปที่บุ๋มอยากจะลองนะคะทุกคนก็เห็นอันนี้เขาลองกันหลายคนแล้วแต่เรายังไม่เคยลองจริงๆสักทีนะคะว่ามันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ ก็จะใช้สิ่งนี้อีกแล้วนะคะก็คือ ถ้าหากว่าเราวางไอเนี่ยดูนะ1 2 3 4 5 6แบบนี้ใช่ไหมคะถ้าหากเราวางรวมกันติดกัน2อันนะทุกคนมันจะเป็นยังไงนี่บุ๋มก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ก็มาวางต่อชึบชึบชึบ ชึบชึบชึบ เราก็จัดการใส่พวกนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ชึบชึบชึบโอเคเหลือแค่ตรงกลางทุกคนว่ามันจะได้หรือเปล่าคะ มาลอง1 2 3ปึ๊บ <gasps> ขึ้นแค่อันเดียวอ่ะเอาใหม่สิ ถ้าหากบุ๋มวางฝั่งนี้ล่ะ อ้าว ไม่ได้ซะงั้นเอาใหม่ <laughs> เดี๋ยวนะ มันจะเป็นแบบนี้ชึบชึบ ชึบ แล้วถ้าหากเป็นฝั่งนี้ ก็คือมันแล้วแต่ไอ้นี่ใช่ปะเดี๋ยวนะลองดู น่ะ อ๋อมันแล้วแต่ข้างค่ะทุกคนถ้าหากเราทำข้างไหนก่อนข้างนั้นก็จะมาอะไรอย่างนี้โอเคอีกอันนึงที่อยากจะลองมากๆนะคะทุกคนแต่มันต้องใช้แบบใช้น้ำอย่างเงี้ยบุ๋มไม่อยากเปลี่ยนโวใหม่แต่ว่าเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอสร้างแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่น้ำเข้าไปให้เต็มก่อน เพราะว่าอันนี้มันเป็นพลังที่สุดยอดของ Enderman นะคะ จากนั้นนะคะแล้วก็ทำเสาขึ้นมาสักเสาหนึ่งบุ๋มจะทำเป็นเสาอันนี้ แล้วเราก็ใส่สิ่งที่เรียกว่า ประตูรั้วเข้าไปนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะก็เอา Enderman มาใส่นะคะทุกคนอ่ะ น้องไปไหนแล้วอ่ะ ทำไมนะ Enderman มันวาร์ปออกไปได้หมดเลยทุกคน ไม่ไหวเลยที่จริงอ่ะมันต้อง <laughs> อยู่ข้างในนี้สิ ไม่ได้เลยทุกคนอันนี้ถือว่าล้มเหลวมากๆเลยนะ <laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้ให้บุ๋มมาทำอีกก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ